สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกถึงสิ่งที่ซินดื่มอยู่ประจำนะคะ ซึ่งหลายคนสงสัยก็คือตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้นะคะเป็น Collagen ชงดื่มค่ะ ชื่อว่า CollaGeny ขอดื่มได้ไหม มีรสองุ่นนะคะ เดี๋ยวให้กล่องดูเนาะ กล่องจะเป็นแบบนี้ สีนี้ นี่เลย สีเงินเงิน นี่ CollaGeny กลับด้าน <laughs> อ่ะ ซึ่งมันจะมีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ อันนี้เป็นกล่อง สิบห้า ซองนะคะ แล้วก็มีกล่องหนึ่งก็คือไซส์ สามสิบ ซอง ถามว่าตอนนี้ก็มีหลายแบรนด์เนาะ ทำไมซินถึงเลือก CollaGeny นะคะ ก็หลักๆเลยคือชอบชอบรสองุ่น ชอบเพราะว่าดื่มง่ายที่สำคัญคือมัน มันไม่ค่อยมีกลิ่นคาวอ่ะ ซินก็เลยชอบดื่มตัวนี้ที่สำคัญก็คือมีความเข้มข้นมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน มิลลิกรัมนะคะ จะตกใจบางคนอุ้ยเยอะไปไหมอะไรอย่างนี้ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของ CollaGeny ก็จะมี marine Collagen นะคะ ซึ่งเป็น Collagen จากปลาทะเลน้ำลึก แล้วก็ HACP แอบอ่าน อ่า แล้วก็จะมี grape seed นะคะ หรือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนั่นเอง ซึ่งจะมีวิตามิน E แล้วก็ C นะคะ สูงถึง ยี่สิบ เท่า แล้วก็ ห้าสิบ เท่าเลย ก็คือวิตามิน C เนี่ย ยี่สิบ นะคะ แล้วก็วิตามิน E ห้าสิบ เท่า เห็นไหมบำรุงผิวทั้งนั้นเลย อ่า บางคนบอกว่ากิน Collagen เพื่ออะไร ขาวใสหรืออะไร อ่ะ ส่วนตัวซินกินเพราะว่าช่วยในเรื่องผิวนุ่ม คือแบบรู้สึกแบบอยากกอดแล้วแบบกอดตัวเองอะอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกอุ้ยเรารักผิวเราเพราะผิวเรานุ่มๆ อ่า ในเรื่องของความขาวใสใสไหมก็ อืม กินมาได้ สองเดือนมั้ง ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวคือไม่ขาวมากแต่ใส บางคนบอกนี่เธอใสเห็นเส้นเลือดเลยนะ อะไรอย่างนี้ นะคะ ก็ในเรื่องของผิวสุขภาพดีมากกว่านะคะ ก็คือ เอ่อ ส่วนนั้นเนาะ แล้วก็ริ้วรอยบางจุด เห็นไหม อันนี้หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ อันนี้อย่าตกใจคือ เวลาที่แบบเป็นเรื่องของผู้หญิง เวลามีสิวนิสัยเสีย ชอบบีบ จริงๆไม่ควรนะคะ อ่า แต่ถึงตอนนี้ก็พูดเลยว่าสิวไม่อักเสบเลย แล้วก็ช่วยในเรื่องของพวกสิว บางคนที่เป็นสิวอักเสบอยู่นะคะ หรือก็แพ้ผ่าตัดต่างๆ ที่เขาบอกว่าเป็นสรรพคุณของตัวนี้เลย ทีนี้ในส่วนของ Collagen เนี่ย ซินบอกก่อนว่า Collagen หลักๆที่ซินศึกษามาแล้วค่ะ แล้วก็อ่านมาจะช่วยในเรื่องของผิว ความนุ่ม ความกระชับ ความใส แล้วก็เต่งตึง ในเรื่องของวิตามิน E กับ C รู้แล้วว่าช่วยในความสว่างนะคะ แล้วก็มีสาร antioxidant นะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของชะลอริ้วรอย ความแก่อันนี้แอบกระทบความแก่นะคะ ก็ สามารถหาซื้อกันได้เนาะกับ Kongju CollaGeny ถ้าหาซื้อได้ที่ไหนนะคะ ก็จะมีตัวแทนหลายๆทางอ่ะก็จะมีในส่วนของ Kongju เว็บ Kongju นะคะช็อป Kongju ตัวแทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบนางแบบที่รีวิวนะคะ ก็จะมีน้องๆนางแบบพริตตี้หลายท่านเลย ที่แบบเขาใช้อะแล้วเขาบอกต่อ ใช้แล้วบอกต่อเป็นสถานนั้นมากกว่านะคะ ซึ่งจะเป็นน้องพริตตี้ หลายคนอยู่ ก็สามารถดูได้ว่ามีใครบ้าง หรือบางคนก็มาสั่งที่ซินก็ได้ใน Facebook Inbox มาไลน์มานะคะ ตอนนี้ที่รู้ว่า นางแบบเช่นน้อง Ammrush นะคะ เป็นน้อง Som O น้องไอซ์นะคะ น้อง Ellfie ลัสนะคะ อ่าแล้วก็จะมี น้องหนูนาที่เป็นพริตตี้ที่เอ่ยมาได้เป็นพริตตี้ เอ็ม ซี หมดเลย สั่งได้ที่น้องแป้งหอม มินอ่ามินก็เนี่ยได้ลองทานเหมือนกัน น้องปอ อ่าหลายคนมาก <laughs> ไล่ชื่อน้องทรายอ่า หมดแล้วมั้งนึกก่อน อุ้ยเยอะอ่ะ อืมหลายคนอยู่ค่ะ หลายคนอยู่ที่เป็นแบบพริตตี้นะคะที่ที่ที่ดื่มแล้วก็ทาน อืมก็สามารถไปหาซื้อกันเนาะฝากไว้ด้วยนะคะกับ CollaGeny วันนี้ก็ ขอตัวไปดื่มให้หมดแก้วก่อนนะคะ เริ่มแบบ อยากดื่มแล้วคอแห้ง แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ